สวัสดีค่ะทุกคน มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องการสั่งสินค้าจากในเว็บ MERCARI JAPAN ใช่ไหมคะ วันนี้ The Flash Preorder จะมาตอบ สิบ คำถามที่ทุกคนอยากรู้ค่ะ ว่าแล้วก็ไปดูกันเลย MERCARI JAPAN คืออะไร MERCARI JAPAN คือเว็บขายสินค้ามือสองและสินค้าหายากจากญี่ปุ่นค่ะ สินค้าที่หาได้มีอะไรบ้าง มีตั้งแต่เสื้อผ้า เครื่องประดับ สินค้าแบรนด์เนมมือสอง รวมไปถึงสินค้า limited ต่างๆ ค่ะ
Wow.
ต้องอ่านภาษาญี่ปุ่นออกไหม ไม่ต้องค่ะ เพราะ The Flash Preorder จะช่วยจัดการทุกอย่างให้คุณค่ะ สั่งยังไง ค่าส่งแพงไหม ใช้เวลาส่งกี่วัน ปลอดภัยหรือเปล่า แค่ส่งลิงก์สินค้ามาให้เรา เราดูแลค่าขนส่ง เวลาจัดส่ง และความปลอดภัยให้อย่างครบถ้วนค่ะ ถ้าสินค้าหายากจะหาได้ไหม ต่อรองราคาได้ไหม ทำไมต้องใช้ The Flash Preorder ถ้าสินค้าหายากเราช่วยหาให้ ต่อรองราคาให้ และที่สำคัญบริการของเราสะดวกและก็ปลอดภัยที่สุดค่ะ อย่ารอช้านะคะ ถ้าอยากช็อป MERCARI JAPAN แบบง่ายๆ ให้ The Flash Preorder ช่วยคุณค่ะ